ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะเราได้ส่งธัญญาไปร่วมงานกับหมากปริญให้ธัญญาเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบรรยากาศวันนั้น
ค่ะใช่ ผีเสื้อกินได้เค
เออ
ผีเสื้อกินได้คืออะไร
ลเซ่บัตเตอร์ฟิน
เออ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอเค
ผีเสื้อตัวเล็ก ๆ แล้ววันนั้นมีน้องหมากไปร้องเพลงด้วยนะคะ บรรยากาศในงานน่ารักมาก น่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลยไปเดินเล่นค่ะ
พี่ย่าไปเดินเล่นเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวดูซิ
และตอนนี้นะคะแท้ก็มาอยู่ในงานแบบที่จัดในสวนเป็นแนววินเทจนะคะจำลองประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งเป็นงานที่น่ารักมาก ๆ เลย เป็นงานเปิดตัวขนมนะคะเคลเซ่ บัตเตอร์ฟินพายผีเสื้อตัวเล็ก ๆ ซึ่งวันก่อนเนี่ยก็ได้ชิมในรายการแล้ว อร่อยมาก แล้ววันนี้ก็จะมาชิมอีกนะคะ งานน่ารักจริงๆอ่ะเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ เอาขนมบัตเตอร์ฟินมาดัดแปลงให้แบบเป็นขนมไว้ปาร์ตี้ได้ เป็นแม่บ้านแม่เรือนมาก
เดี๋ยวพี่ธัญญาเอาไปทำให้น้องลียาทานได้
ได้จริงอเพลียต้องชอบแน่เลย ทำเองกินเอง
รสชาติความหวานความมันของเขา
อร่อยครับ
ครับ
ตรงนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
วิเจอเจ้าของค่ะเจ้าของ
อ๋อเป็นแฮมเป็นไข่โอเค
สวัสดีค่ะคุณสมชายสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสมชายค่ะ โอ้ยงานจัดน่ารักมากเลย
เออก็จะเป็นแนวคานาเป้ซะเยอะนะครับ
โอ้ยน่าทานค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าที่เอามาดัดแปลงสินค้าที่เราขายในเซเว่นเนี่ยแหละครับ แต่ว่า
อ๋อ
เราก็มาตัดแต่งสามารถเป็นเมนูสร้างสรรค์ได้
ธีมงานในวันนี้อะคะเป็นธีมอะไรคะ
เป็นธีมเอ่อเหมือนกับเราปิกนิกอยู่ในทุ่งหญ้าในประเทศนิวซีแลนด์เคลเซ่บัตเตอร์ฟินของเราเนี่ยใช้เนยสดแท้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนิวซีแลนด์ เราก็เลยจากที่จะจัดบรรยากาศให้มัน
อ๋อ
match กัน
แล้วทำไมเคลเซ่บัตเตอร์ฟินต้องเป็นผีเสื้อตัวเล็กๆด้วยอะคะ
เอ่อเนื่องจากเราคิดว่าความเป็นผีเสื้อตัวเล็กๆน่ารักเนี่ยเบาสบายนะครับ เราอยากให้ผู้บริโภคได้รับขนมที่อร่อยทานแล้วฟินมีความสุขอะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ ฟินจริงๆค่ะ
มันก็เลยจะเป็นชิ้นเล็กนิดนึงที่พอดีคำทานเข้าไปแล้วก็สามารถต่อเนื่องเนาะทานได้เรื่อยๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดซอง
แล้ว จริงค่ะ ทานไปเรื่อยเพลินมาก อร่อยมาก
ครับ
มีขายที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็วางใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศนะครับ ประมาณ เก้าพัน สาขา หลังจากนี้อีกสองเดือนก็จะวางในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศ
อืมก็ไปซื้อกันได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้จะรบกวนคุณสมชายพาแท้เดินดูงานหน่อยได้ไหมคะ เพราะงานจัดน่ารักจริง
เดินดูบรรยากาศ
ค่ะ
ชิลๆนะฮะ
เดินคนเดียวมันเขิน
เป็นปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยฮะเชิญครับคุณธัญญา
<laughs> ค่ะ ตามมาเลย อืม อร่อย
เราต้องถามก่อนค่ะว่าเคลเซ่ค่ะ ชื่อหรือว่าที่มาที่ไปมันมาจากคำว่าอะไร
เคลเซ่
เห็นบอกว่าที่มาไม่ธรรมดา
ฮะเคลเซ่ก็จะเหมือนกับเป็นเสียงแห่งความสุข
<laughs> ค่ะ
นะครับเวลาเรามีความสุขเราก็เราก็จะเปล่งออกมาว่าเป็นเคลเซ่ก็คืออาจจะโยงไปถึงว่าเวลาเรากินอาหารที่อร่อยเนี่ย
อ่า
เคี้ยวเซ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันมาจากนี้นี่เองก็คือเวลาเราพูดเคลเซ่เราเนี่ยปากเราจะยิ้ม
เคี้ยวเซ่เคี้ยว ใช่ปากก็จะยิ้ม
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะอร่อยก็ต้องเคี้ยวเซ่
เราจะมี เราจะมีความสุขใช่
อ๋อ มาเคลเซ่เคียวเซ่ต้องถามพี่เต๋าพี่หมากใช่เราเคี้ยวหรือเปล่าขอเสียงปรบมือต้อนรับรายการให้มาปรินค่ะ
แม่ รออยู่หลังเวทีตั้งนาน ตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจที่คน ใครบางคนคนที่คุณ คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลนานแค่ไหนเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร
หนึ่งสองสามเคี้ยวเซ่ อ่า
น่าจะอร่อยมากนะอย่างนี้
ฟินจริงๆค่ะฝากเชิญชวนเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ครับผม
ติ่งตัวน้อยติ่งตัวใหญ่ค่ะกับขนมอร่อยๆในวันนี้เคลเซ่ค่ะ
ครับผม ครับผมก็ใครที่อยู่ที่นี่นะครับถ้าใครได้ยินเสียงนี้ก็เข้ามาชมภายในงานได้เข้ามาชิมกันในงานได้นะครับรับรองว่าอร่อยถูกปากทุกคนแน่นอนครับ
ค่ะและนี่คือเคลเซ่นะคะหัวใจของความสุขอยู่ที่ความอร่อยบัตเตอร์ฟินกินแล้วฟินเหมือนหมากปริญแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณและก็เสียงปรบมือให้กับหมากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หมากแบบดูแก้มเห็นแก้มหมากแล้วแบบอยากจะหยิกแก้มเลย
โอ้โห <laughs> ไม่ใช่เปล่าๆนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไม่แต่แฟนคลับเยอะมาก
เป็น
ใช่
สาวๆกรี๊ดกันตรึมม
ขนมน่ากินจั
เป็นหนุ่มที่
า
งเลยอ่ะ
เป็นหนุ่มที่ทำได้ everything เลยเนาะนะฮะ
อืมใช่
อีกวันหนึ่งที่เคลเซ่ บัตเตอร์ฟินมาร่วมรายการนะฮะก็ขอบอกเลยว่าเราได้ชิมกันแล้วอร่อยมาก
อร่อยจริง
นะฮะบรรจุไว้ในซอง ซึ่งปกติเนี่ยเราจะกินพวก
น่ารักจัง
บัตเตอร์ฟลายมันขนาดใหญ่
อืม
แต่นี่เขาย่อเป็นไซส์เล็กเอ้ยมันกินมาป่ะ
เล็ ก
ไม่ได้มา
โอ้อร่อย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 
ๆใช่
อยากได้เอากลับไปบ้านเปาๆยังกินไม่ได้เดี๋ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
วางขายทั่วประเทศแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
สามารถซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ
ตื่นมาคุย